สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU นะคะ วันนี้มาค่ำหน่อยนะคะ ก็สิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ สิ้นเดือนวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็มาขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ จากจังหวัดไหนบ้างเชิญชมได้เลยค่ะ ตู้แรกนะคะ ของคุณลูกค้ากรุงเทพมหานครค่ะ ตู้ที่สองนะคะ ของลูกค้านครราชสีมาค่ะ หรือโคราชนะคะ ตู้ที่สามนะคะ ของลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วตู้ สองชั้น แม็กนะคะ ก็คือสองชั้นแล้วก็ติดหลอดไฟอีกสองหลอดนะคะ ของลูกค้าสุโขทัยค่ะ สองชั้นของคุณลูกค้ากรุงเทพมหานครค่ะ และก็สองชั้นสุดท้ายนะคะ ของคุณลูกค้าจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ตากอะไรก็ตากได้ด้วยตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย